สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคมค่ะ อาทิตย์นี้มีผู้ชมคนไหนบ้าง แอบรอคอยคำตอบ หรือแอบรู้สึกว่าหมดหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้วไหมคะ เพราะคลิปนี้มีข้อมูลหลายๆอย่างที่อาจจะเป็นกำลังใจ เพื่อให้เราใช้เวลาส่วนตัวในอาทิตย์นี้และเดือนหน้าได้อย่างเหมาะสมขึ้น ฝากติดตามกันได้หลังจากนี้เลยค่ะ พลังงานประจำอาทิตย์ในมุมของความรักวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคมค่ะ สารส่วนตัวภายในอาทิตย์นี้ไม่ได้รับข้อมูลสักเท่าไหร่ค่ะ แอบหัวว่างนิดนึง แต่เราทราบแค่ว่าพลังงานของราศีกุมตอนนี้เดินทางมาอยู่กับมาร์สแล้วก็วีนัสค่ะ นั่นคือในทิศทางของการกระทำและความรู้สึกของเราอาจจะเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เริ่มคิดในมุมใหม่ได้ เริ่มมองในทิศทางที่เราแอบไม่เคยได้ใส่ใจหรือละเลยมันไปได้นิดหน่อยค่ะ แต่สารจากไพ่จะเป็นอย่างไรขอให้ทุกๆคนที่ได้รับชมคลิปนี้เอาไปปรับประยุกต์กับมันได้ค่ะ ใครที่รู้สึกว่าสารนี้ไม่ใช่สารของเราป่านฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้ในอนาคตข้างหน้าค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราฟังเรื่องไหนไป เรากังวลใจกับมันอย่าเก็บเรื่องนั้นเอาไว้ในใจเราค่ะ ทุกๆสิ่งที่เรากังวลและเรากลัวสามารถกลายเป็นความจริงได้ Thoughts always become reality ค่ะ เปิดพลังงานกันมาด้วย Five of Swords กลับหัว Four of Wands กลับหัว Eight of Pentacles แปดเหรียญ Page of Wands The Devil กลับหัว The Moon กลับหัว เป็นพลังงานที่น่ารักนะ ป่านกล้าพูดอย่างนี้เลย แต่สำหรับผู้ชมป่าน หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อืม ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา และอาทิตย์นี้ดูไม่ได้น่ารักอย่างที่บอกเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราหวังอยู่ สิ่งที่เรามองรอคอยและแอบคาดหวังนิดๆให้กลับเข้ามาในชีวิตเราอย่างเช่นการติดต่อสื่อสารกับคนที่เราคิดถึงอยู่ การปรับความเข้าใจกับคนที่เราคิดถึงอยู่อาจจะยังไม่ได้มีวี่แววหรือมีทิศทางที่เหมาะสมสำหรับตัวเราสักเท่าไหร่เลย แต่เมื่อไหร่ที่ The Moon กลับหัว The Devil กลับหัว ป่านเชื่อว่าผู้ชมของป่านผ่านกระบวนการของการเปลี่ยนความคิด ผ่านกระบวนการของการที่เริ่มทำใจได้แล้วว่า เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราจะไปเศร้าหรือเราจะไปเครียดกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไปทำไม เรามีพลังงานของการปล่อยมือออกมานิดหน่อยค่ะ ซึ่งในเชิงของการทำงานกับพลังงานเนาะ ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าการเหมือนแบบแอบไม่คาดหวัง การเหมือนแบบไม่เอาใจไปปักที่ใครคนใดคนหนึ่งอะ มันดันกลับทำให้พลังงานของคนที่เราคิดถึงอยู่ หรือคนที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่อ่ะ เดินเข้ามาหาเราได้ง่ายมากกว่า การที่เราคิดถึงเขา หรือเราแอบพยายามทำอะไรให้กับเขา ใส่ใจเขาเป็นพิเศษเสียกว่าอีกค่ะ มันเป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายังอยู่กับความกลัว เมื่อไหร่ที่เรายังอยู่กับความกังวลที่สักประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เราเริ่มทำอะไรมากขึ้นเพื่อกับคนนี้ หรือเราเริ่มเหมือนแบบว่าพูดอะไรอย่างที่ใจเราอยากพูดกับคนคนนี้ และเรามีความหวังว่าเผื่อเขาจะได้พูดหรือเผื่อเขาจะได้ทำการกระทำอะไรบางอย่าง ที่เท่าเทียมกับเรากลับคืนมาค่ะ เมื่อไหร่ที่เราออกการกระทำแสดงออกความคิดที่มันยังเหมือนแบบเกิดขึ้นจากความกลัวของเราอยู่อ่ะมันทำให้ในกลิ่นของพลังงานอ่ะ เขาก็แอบจับได้ว่าแบบ เฮ้ย แอบคาดหวังอะไรกับเขาเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย แอบรู้สึกอะไรอย่างที่ในณขณะเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว เขายังไม่เริ่มรู้สึกกับเราเลยหรือเปล่า แต่พอการกระทำของเรามันไม่ได้รับผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่แล้วอะค่ะ เราปล่อยวาง เรารู้สึกว่า เฮ้ย ความรักครั้งนี้หรือคนคนนี้ที่เราคิดถึงอยู่มันดูเหมือนจะไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วเราเหมือนแบบไม่อยากจะเจ็บแบบนั้นอีกแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน ในอาทิตย์นี้พลังงานของเราเลยดีขึ้นด้วยการปล่อยวางของตัวเราเอง ซึ่งมี Page of Wands เข้ามาควบคู่กับ The Devil กับ The Moon กลับหัว เมื่อไหร่ที่เราเหมือนแบบเลิกใส่ใจเขา เมื่อไหร่ที่เหมือนแบบเรากลับมาใส่ใจตัวเราเอง เราเริ่มมาสนใจทางด้านการงานการพัฒนาเพื่อความสุขส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการเรียนรู้อะไรบางอย่าง ศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติม หรือสร้างประสบการณ์ สร้าง connection เพื่อการงานของเราอะค่ะ มันดันทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่าเวลาที่เรากับเขาห่างหายกันไปอะ มันมีค่าเหมือนกันนะ มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เคยมีเรามันดีเหมือนกันนะ พลังงานของคนที่เราคิดถึงอยู่ภายในอาทิตย์นี้กลับมาเป็น Page of Wands ค่ะ อาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่ อาจจะดูไม่ใช่เหมือนคนที่เหมือนแบบอยากจะเข้ามาเคลียร์กับเราเลย คุยกับเราอย่างชัดเจนเลยว่าเขาก็รู้สึกอะไรหรือแบบมีความชอบกับเราอยู่เช่นเดียวกัน แต่ Page of Wands คือคนที่เริ่มจับกลิ่นได้แล้วว่าเวลาที่มันหายไปหรือสิ่งที่เคยมีอยู่อ่ะมันสำคัญสำหรับเขาจริงๆ เขาเริ่มกลับมามีไฟให้กับเรา หรือในทิศทางตรงกันข้าม หลังจากที่เราพูดอะไรออกไป เขาไปใช้เวลาในช่วงสักหนึ่งเดือนที่แล้วอะค่ะ ในการคิดจริงๆ แล้วมันทำให้เขาก็แอบรู้สึกได้ในใจเหมือนกันจริงๆว่ามันมีบางอย่างที่เขาก็คิดในแง่มุมที่มันคล้ายคลึงกับเราเหมือนกัน แต่ Page of Wands ยังเป็นพลังงานที่เล็กกว่าผู้ชมของป่านเยอะเลยค่ะ เพราะว่าในขณะนี้หลังสำหรับผู้ชมของป่านขึ้นได้มาเป็นถึง The Empress The Empress คือคนที่เข้าใจการใช้ชีวิตส่วนตัว รู้ว่าจะสร้างความสุขส่วนตัวให้ได้อย่างไร อาจจะเป็นในมุมที่ป่านเห็นก็ได้ว่าเรามีทิศทางที่อยากจะปรับเปลี่ยนทางด้านของการเงิน ปรับเปลี่ยนทางด้านของการพัฒนาตัวเอง อย่างเช่น การตามหา connection ทางด้านการงานเพิ่ม การตามหาความมั่นคงที่เราขาดหายไป หรือการตามหาความรู้อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังอยากศึกษาอยู่ เราขึ้นมาดูแลตัวเราเองในมุมที่เหมาะสมได้ถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เขาก็เลยยิ่งเห็นว่าภาพที่มันเปลี่ยนไปในภาพของความสำคัญที่เราเคยใส่ใจเขาที่เราเคยเหมือนแบบอยู่เพื่อเขาตลอดเวลาตอบเขาตลอดเวลาหรือเป็นคนทักหาเขาตลอดเวลา มันกลายเป็นว่าเราเอาเวลาที่เคยให้เขาอะมาใส่อยู่ที่ตัวเอง แต่ถามว่าหลังจากนี้ไปโอ้หลังสำรับ ที่ตามมาจาก The Empress เป็น High Priestess อะค่ะ ผู้ชมของป่านเราเป็นได้สูงมาก เราเป็นคนที่ควบคุมทั้งทางด้านอารมณ์และทางด้านการกระทำส่วนตัวของเรา ในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้จนถึงเมษายนนี้ได้ดีมากๆอะแต่ความสำคัญคือขอให้อยู่ในพลังงานนี้เรื่อยๆเนาะ ขอให้อย่าเอาเรื่องราวของคนเดิมๆที่เรากังวลมากๆมาคิดมากกับมันอีกอะค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่เราแอบเป๋แอบไขว้เขวนึกถึงเขาหรือเอาเขามาเป็นความสำคัญในชีวิตอีก ป่านรู้สึกว่าเราชะลอการใช้ชีวิตของเราอะอย่างเช่น เราไม่มีแรงในการทำงาน เราไม่มีไฟในการเหมือนแบบจะเรียนรู้อะไรบางอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ส่วนตัวของตัวเราเองอยู่ ซึ่งมันอาจจะทำให้สิ่งที่เราต้องการหรือภาพที่เรารู้สึกอยู่ในใจลึกๆว่าเออเดี๋ยวเขาก็กลับมาเออเดี๋ยวเขาก็คิดถึงเราอยู่แล้วแหละ เพราะเราเริ่มรู้คุณค่าส่วนตัวที่เราเป็นสำหรับเขาได้อะค่ะ มันชะลอแล้วมันช้าไปกว่านี้ได้ เพราะการสะดุดของพลังงานเรา เขาเป็น King of Swords ในพลังงานลึกๆส่วนตัวของเขา บางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจริงๆ หรือมีการพูดจาอะไรบางอย่างที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจริงๆ เขาเริ่มพร้อมที่จะกล้าเข้ามาพูด หรือกล้าเข้ามาแสดงออกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราแล้วค่ะ แต่แค่ในหน้าอาทิตย์นี้เขาคงรู้สึกว่าอืม มันสูญเสียนะ มันสูญเสียจริงๆที่ไม่มีเราอยู่เป็นเพื่อน เป็นกำลังใจที่ดี เป็นคนที่เหมือนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดหรือส่งมอบไฟความสุขซึ่งกันและกันได้ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วในภาพชีวิตของเขาช่วงนี้มันก็แอบเป็นภาพชีวิตที่ไม่มั่นคงเหมือนกันนะคะ บางครั้งการปล่อยมือให้ใครบางคนใช้ชีวิตของเขาเผชิญกับอุปสรรคโดยที่รู้ว่าขาดกำลังใจ หรือว่าขาดคนที่สามารถให้คำปรึกษาได้ มันก็เป็นข้อดีนะ เวลาเราห่างกับอะไรออกไป มันทำให้เรารู้ได้จริงๆว่าเรายังคิดถึงสิ่งนั้นไหม เรายังเหมือนต้องการให้มีสิ่งนั้นหรือคนนั้นในชีวิตของเราไหม เขาคิดหนักมากค่ะ เขารู้สึกได้ว่าช่วงสี่วันที่ผ่านมาหรือช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มันเริ่มไม่มีเราแล้วอ่ะ มันกระสับกระส่ายจริงๆ มันกลายเป็นว่าเขากำลังจะกล้าที่จะต่อสู้กับความกลัว กล้าที่จะต่อสู้กับความเหมือนแบบ เท่ๆ หยิ่งๆ ไม่กล้าแสดงออกถึงอารมณ์ของเขาแล้วจริงๆค่ะ ก็ให้เวลากันต่อไปค่ะ ในณขณะนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือเป็นตัวเราเอง สวยๆ หล่อๆ สร้างในสิ่งที่เราอยากสร้าง อาจจะเป็นในมุมของจิตวิญญาณก็ได้นะ ด้วยพลังงานของ High Priestess ก็ยังพูดว่าผู้ชมของป่านอาจจะเริ่มสนใจทางด้านของจิตวิญญาณมากขึ้น อาจจะเหมือนอยากฝึกการใช้สมาธิหรือฝึกการดูแลจักระพลังงานทั้งเจ็ดจุดในร่างกายของเราเพิ่มเติมยิ่งขึ้น หรือมีสารอะไรบางอย่าง มีข้อมูลอะไรบางอย่างมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ หรือคนที่เรานับถือเป็นพิเศษอะค่ะ มาบอกกล่าวในช่วงนี้ได้ว่า เออ เราควรจะปฏิบัติอะไรเป็นพิเศษนะ เราควรจะทำอะไรเพื่อเหมือนการเจริญปัญญาหรือการพัฒนาตัวเราเองในช่วงนี้นะ อาทิตย์นี้มันเลยเป็นช่วงของการฝึกฝนพลังงานค่ะ เขาก็รู้สึกได้อะว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่มีเขานี่ แล้วมันจะกลายเป็นเขาเองเนี่ยแหละ ที่เริ่มรู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตไม่ได้โดยที่ไม่มีเราแหละ เขาพยายามจะกลับเข้ามาสานต่ออะไรบางอย่าง อย่างที่เคยส่งต่อให้กับกัน เคยดูแลหรือเป็นกำลังใจให้กับกันและกันจริงๆค่ะ เขาเริ่มพร้อมที่จะให้ในสิ่งที่เราเคยส่งมอบให้กับเขาอืม มันมีพลังงานของคำว่า equal give and take กัน ส่งมอบให้ไปแล้วได้รับมาอย่างเท่าเทียมในพลังงานของแปดเหรียญใบนี้นิดนึงเนาะ อืม เป็นพลังงานที่ดีค่ะ อย่ากังวลเลย เราอาจจะรู้สึกว่าเราท้อแท้และเราเหมือนหมดหวังและ เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราอาจจะเป็นคนเปิดประเด็นอะไรบางอย่าง แล้วทำให้เรื่องนี้มันดูพังตามความคิดของเราเนาะ แต่ป่านเชื่อว่าผู้ชมของป่านในใจลึกๆรู้จริงๆว่ามันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้กับคนนี้ที่มันสามารถไปต่อได้ มันมีพลังอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าเดี๋ยวเขากับเราก็จะกลับมาคุยเคลียร์กัน หรือก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก แต่ว่าอย่าจมอยู่กับมันนะคะ ให้รู้และให้มีความเชื่อมั่นในใจตัวเราเองอย่างเงี้ย ในขณะที่เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตเพื่อการเจริญเติบโตการพัฒนาอะไรบางอย่างอย่างที่เห็นในคลิปนี้อย่างชัดเจนต่อไปเลยค่ะอืม เป็นฝ่ายสนับสนุนให้ทุกๆคนเหมือนแบบ grow up อะ มีแสงในตัวเอง มีความสดใสในตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีแสง มีความสดใสตรงนี้ ผู้ชมของป่านทุกคนจะยิ่งดึงดูดสิ่งที่เหมาะสม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะแค่คนที่ใช่ หรือคนที่เป็นคู่พลังงาน อย่าง Twinflame ของเราอย่างเดียวก็ได้อะ เราดึงดูดได้ถึงการเงินที่ใช่มากๆ เราดึงดูดได้ถึงภาพชีวิตที่มันเหมือนแบบเหมาะสม แล้วมันสมดุล มันทำให้เราไม่เครียดในทุกวันได้เลยจริงๆค่ะ Golden Lenormand ค่ะ โอ้ย ป่านแอบขนลุกนิดนึง เพราะว่าก่อนที่จะมาทำคลิปนี้มีโอกาสได้เหมือนฟังคลิปจาก healer ต่างประเทศคนหนึ่ง แล้วเขาพูดถึงบูเก้ เออพลังงานอาทิตย์นี้ของเราก็ได้โบเก้เหมือนกันจริงๆค่ะ บวกกับ House เก้า สี่ สิบสาม สี่ จบที่สี่ค่ะ สี่ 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 อาจจะเป็นเลขซ้ำชุดเลขที่เห็นบ่อยในช่วงนี้ พลังงานของ Four of Wands พลังงานของความมั่นคงที่เกิดขึ้นได้จากครอบครัวจากสิ่งที่ใช่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเรา หรืออาจจะเห็นเป็นเลข หนึ่ง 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 ก็ได้ค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพราะว่า Four of Wands ความจริงแล้วเป็นพลังงานของ Master Number พลังงานของสิ่งที่มันเหมาะสมและมันมั่นคงที่สุดสำหรับเราอะแต่ในใจลึกๆของผู้ชมของป่านอาทิตย์นี้แอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันกลับมาอยู่ในจุดที่ไม่มั่นคง มันกลับมาอยู่ในจุดที่เรากำลังจะขาดคนที่ใช่ แล้วเขาเริ่มเดินออกไปจากภาพชีวิตเราอีกแล้วหรอ แต่โบเก้อะเป็นพลังงานของอาทิตย์นี้จริงๆ พลังงานของการได้รับสิ่งที่มันใช่มากๆ ได้รับคำตอบอะไรบางอย่าง ได้รับของขวัญที่เราไม่คาดคิดเลยว่าเราจะได้รับ แล้วมันสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเรา อาจจะเป็นความมั่นคงในเชิงของการที่มีโอกาสเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ มีโอกาสได้คุย เคลียร์ ปรับความเข้าใจกับคนที่เราคิดถึงอยู่ ให้เข้าใจซึ่งกันและกันยิ่งกว่าเดิมอะค่ะ พลังงานส่วนตัวของเราเป็น Queen of Swords เป็น Empress ในอาทิตย์นี้มากๆ พลังงานของคนที่ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจอะใช้ชีวิตอย่างรู้ว่า เออ เรื่องนี้มันดูไม่เดินไปข้างหน้า แต่เราก็เข้าใจว่ามันไม่ได้หายไปไหนจากชีวิตเราหรอก เราปล่อยให้เขาหรือคนที่เราคิดถึงอยู่ ค่อยๆเดินทางกลับเข้ามาหาเราได้ด้วยการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ด้วยการทิ้งเวลาให้เขาได้เหมือนแบบ ใช้เวลาอยู่กับความรู้สึกส่วนตัว อย่างที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมา เราใช้เวลาอยู่กับความรู้สึกส่วนตัว อยู่กับความคาดหวังส่วนตัวของเรา แล้วมันทำให้เราเหมือนแบบแอบเผลอกังวลไปเองว่าเขาดูไม่มีทางที่จะเดินกลับเข้ามาหาเรา หรือเขาดูยังไม่ชอบเราเท่าที่เราชอบเขาอยู่หรือเปล่า แต่เขาเป็น King of Swords และ King of Cup ได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือพลังงานส่วนตัวของเขาที่ขึ้นมาเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเขากำลังคิดเรื่องของอนาคตนิดนึง อย่างเช่นอาจจะคิดถึงอนาคตส่วนตัวของเขาว่าเขาต้องมีพร้อมเท่าไหร่ เขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เขาต้องเปลี่ยนแปลงในมุมไหนบ้าง เพื่อให้มาส่งพลังงานที่มันถูกต้องและเหมาะสมกับผู้ชมของป่าน ใน Eight of Pentacles ตรงนี้อะค่ะ ป่านเห็น Six of Pentacles ด้วย นั่นคือพลังงานของการเหมือนเขาเห็นว่าเราเป็นคนดี เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงขนาดนี้ มีการใช้ชีวิตในระดับที่เขาอาจจะยังรู้สึกว่าไม่เท่าเทียมกับเรา แล้วเขาพยายามปรับความคิด แล้วเขาพยายามปรับความกลัว เรียกกำลังใจ เรียกความสามารถส่วนตัวมาเพื่อให้แบบทัดเทียมกับเราได้เลยนะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อืม แล้วมันจะอีกนานไหม กว่าพลังงานตรงเนี้ยที่เขา กำลังรู้สึกอยู่เนี้ย มันจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตเรา เออ ให้เวลาค่ะ ในระหว่างนี้มันคือการเหมือนแบบไม่คิดมากเรื่องนี้และ แต่รู้กับใจเราจริงๆว่า อ๋อ เขากลับเข้ามาได้ อ๋อ ทุกๆอย่างมันหมุนไปในสิ่งที่เราเคยคาดหวังได้อย่างแน่นอนค่ะ It is safe for you to love จาก Romance Angel ค่ะ Open your heart to give and receive the high energies of all หลายๆผู้ชมอาจจะเริ่มเหมือนแบบรู้สึกหมดหวังจริงๆ รู้สึกปิดใจและรู้สึกว่าไม่ให้โอกาสเขาแล้วดีกว่า เราเลือกเดินทางใหม่เลยดีกว่า แต่เอาเข้าจริงแล้วการหันหลังให้กับความรู้สึกตรงเนี้ยที่เราให้กับคนที่เป็นเมนหลักในงานอ่านครั้งนี้อะค่ะ มันเป็นพลังงานความกลัวของเรา ถ้าใครมีโอกาสได้ฟังคลิปของอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ป่านทำ เพราะป่านรู้สึกว่าความกลัวของเราเนี่ยแหละทำให้เราไม่กล้าที่จะเหมือนแบบว่าให้โอกาสเขาอีกทีนึง ปิดแม้กระทั่งความเป็นเพื่อน ปิดแม้กระทั่งความเป็นคนรู้จักกับคนคนนี้ แต่ว่าเรารักเขาได้ในพื้นที่ที่เรากับเขามีซึ่งกันและกันอะนั่นก็คือถ้าเขามองเห็นว่าเราเป็นเพื่อน เราก็มอบความรักแบบมุมเพื่อน ถ้าเขามองเห็นว่าเราเป็นที่ปรึกษา เราก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเขาได้ คนคนนี้สามารถเติบโตได้ มันเป็นเพราะว่าเขาเห็นพลังงานของเราเติบโต เขาเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราแอบเป็นเหมือนแรงอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับเขา อยากสร้างสิ่งที่ดีๆ แล้วป่านรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่น่ารักมากเลยเนาะ ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดอะไรบางอย่างของคนคนหนึ่งได้ อืม สุดท้ายจาก Lover Oracle มันคือ Only time will tell จริงๆ ค่ะ บางผู้ชมรู้สึกว่าเรารีบร้อน เราเร่งรัดและเราอยากรู้ว่าเดือนนี้ ปีนี้จะมีคู่ไหม จะเป็นคู่ที่ใช่ จะไปต่อกันได้ไหม แต่เรื่องราวของความสัมพันธ์ปรบมือข้างเดียวไม่ได้จริงๆเนาะ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งแบบเตรียมมือจะมาตบอยู่อะค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเขาจะต้องใช้เวลานานขนาดไหน เขาอาจจะมีปัญหาชีวิตส่วนตัวที่มันเครียดมากๆอยู่จริงๆ ปัญหาที่มันทำให้มันสูญเสียความมั่นใจในตัวเขา ที่เขาไม่พร้อมที่จะเหมือนแบบมีความรักที่เป็นความรักแท้ๆจริงๆ หลายๆผู้ชมอาจจะเหมือนเจอกับคนที่เหมือนเป็น player นั่นก็คือก็ดูทักคนนั้นก็ดูคุยกับคนนั้น แต่ทำไมเหมือนแบบไม่เลือกตัดสินใจที่จะให้พลังงานดีๆ ความรู้สึกดีๆกับเราบ้างอย่างที่เหมือนแบบก็ให้กับทุกคน มันเป็นเพราะว่าอะไรบางอย่างที่เราให้ความสำคัญ เราคิดมากค่ะ เราคิดมากโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะพูดอะไรดี เราจะแสดงออกยังไงดี เราจะปฏิบัติตัวกลับมากับผู้ชมของป่านยังไงดี เพราะฉะนั้นเมื่อมันคิดมาก มันเกิดความชะลอ มันเกิดความสะดุดอะมันไม่เหมือนกับการที่เหมือนแบบทักไปไม่ได้คิดอะไร คุยไปไม่ได้เหมือนแบบกังวลว่าเราจะรู้สึกอย่างไร เขากังวลกับความรู้สึกของเรา เขากังวลกับวิธีการและรูปแบบที่จะปฏิบัติกับเรา เพราะเขาอยากเข้ามาในชีวิตเราอย่างถูกต้อง ให้เวลาเขา ดีกว่าค่ะ หรืออาจจะเป็นคำว่าให้เวลาเขา กันเถอะค่ะ ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราอยู่กับพลังงานของการสร้างตัวเองจริงๆ เรากลับมาโฟกัสกับสิ่งที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีความสำคัญในมุมอื่นของชีวิตเรานะที่เราต้องเลือก เราอาจจะเหมือนเผลอๆลืมๆเรื่องนี้ไป แล้วมันอาจจะมีความโชคดี หรือมีสิ่งที่มันเหมือนแบบอยู่ๆก็กลับมาปรากฏในชีวิตเราได้เลยค่ะ เรารู้กันแล้วค่ะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของเขา มันเกิดไฟเช่นเดียวกันค่ะ และให้เขาค่อยๆก่อไฟในตัวเขาจนเขาพร้อมจะก้าวเข้ามาในชีวิตเรากันค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะ ป่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณทั้ง follower ใหม่และ follower เก่าทุกๆคนค่ะ เราจะกลับมาเจอกันอีกในอาทิตย์หน้าค่ะ ลองติดตามกันดูซิว่าผู้ชมของป่านจะอยู่ในพลังงานที่เหมาะสมอย่างนี้ต่อไปได้ไหม หรือแอบเผลอใจไปกังวลอะไรอีก แต่อย่ากังวลแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันในไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นหลังคืนพระจันทร์เต็มดวงและคืนพระจันทร์เดือนมืดทาง YouTube It's Sasita ได้ค่ะ หรือใครที่สนใจอ่านพลังงานดีๆผ่านไพ่หรือดูสินค้าดีๆจากร้านค้าเล็กๆของป่าน House of the Sun ข้อมูลทุกๆอย่างอยู่ในกล่องข้อมูล description box ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะอ้อลืมบอกไปว่ากลับมารับเปิดไพ่แล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้ เพื่อดูว่าความสัมพันธ์ของเรามีอุปสรรคอะไร ส่วนตัวของเรา ส่วนตัวของเขาที่แตกต่างไปจากนี้ สามารถทักมาสอบถามได้ในเพจ Facebook ของป่าน หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม แล้วเอาไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย